พี่น้องเด้อ ได้ 10 โตเด้อพี่น้องเด้อ นกแอ่นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเอาไปปิ้งเด้อพี่น้อง ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่คู่สู่คน กลับมาพ้อบ่าวน้อย Channel พี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังมาฝากพี่น้อง มีแต่นกแอ่นพี่น้อง มาฝากพี่น้องเมิดสู่คู่สู่คน ปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งแซ่บๆ พี่น้อง มานี่พี่น้อง หอมๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง หอมๆ เด้อ มี 10 ตัวพี่น้อง 10 ตัวพี่น้อง แล้วก็มีบักเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ บักพริกเด้อ บักพริก บักพริกนี่พี่น้อง มาฝากพี่น้องเมิดสู่คู่สู่คนนะพี่น้องเด้อ กินนำกัน แล้วก็มีข้าวเจ้าพี่น้อง ใส่น้ำพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้บ่าวน้อยเจ็บกระเพาะพี่น้อง แล้วก็ต้องกินข้าวใส่น้ำ เพราะว่ามันละลายดีพี่น้อง ก็มีเท่าที่เห็นนี่เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง อาจจะมีเสียงเด้อ เพราะว่ายามนี้ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวนาพี่น้อง มาพี่น้อง ลืมแล้วพี่น้อง น้ำจิ้มพี่น้อง ขอโทษเด้อ เลอะไปนิดนึงพี่น้อง <laughs> นี่ สิเอาน้ำจิ้มไปใส่ก่อนพี่น้อง ทาใส่พี่น้อง นี่พี่น้อง ให้มันแซ่บพี่น้อง มักพี่น้อง มักแนวนี้พี่น้อง บ่าวน้อยพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเข้ากันพี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้อง หอมเรื่อง แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง นี่ ข้าวเจ้าพี่น้อง นี่พี่น้อง ใส่เป็นโตใส่พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเอิ้นนะพี่น้อง ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ຍຳກະດູກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໃຫ້ເຫຼືອເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ແຊບເນາະ. ໂອ້ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ດັງແກຣກແກຣກແກຣກຢູ່ພີ່ນ້ອງ ສຽງພີ່ນ້ອງ ແຊບແທ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຕົວະເລີຍ. ມາພີ່ນ້ອງ ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ມາພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແລ້ວກໍເອົາກະປິມານຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນນ້ຳພິກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ໂຕແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຫອມ. ເຫັນແຈ້ງບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນ. ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ເຜັດບໍ່ພໍພີ່ນ້ອງ ມາ ຈິ້ມອີກພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ຫອມກະປິພີ່ນ້ອງ ຍຸງກໍເລີຍບິນມາພີ່ນ້ອງ ແມງວັນພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍບິນມາພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຕົວໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ປາດໂທ້ ຄັກພີ່ນ້ອງ ຫອມພີ່ນ້ອງ.
ຫອມແຮງພີ່ນ້ອງ ຍຸງມາພີ່ນ້ອງ ແມງວັນກໍເລີຍມາພີ່ນ້ອງ ຫອມຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ແຊບສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ແມງວັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດ. ໂອ້ຍ ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ມາ ຊິມເລີຍພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດ. ມັກຂະໜາດເລີຍ ແມງວັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ ມັນຕ້ອງເປັນອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຈັດເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ. ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ.
พี่น้องเอ้ย สุดยอดนะพี่น้องเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง ใส่กะปิลงพี่น้อง โอ้ย นกธรรมชาติพี่น้อง แซ่บ หอมหลายพี่น้อง นะ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บแท้เลยพี่น้องเด้อ เหลือแต่พริกพี่น้อง <laughs> โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง เมิดสู่คู่สู่คนก็ บ่าวน้อยก็พาพี่น้องมาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ